มาอีกที่หนึ่งเรื่องนะฮะเป็นคู่บุญจริงๆบอกได้เลยว่าคู่จิ้นคู่นี้เนี่ย เป็นคู่บุญสำหรับน้องแบร์แบรี่ณเดชน์
กับยาย่าอ่านโดยคู่บาป
น้องยาย่า นะเฮ้ยอ่านเลยคู่บาปจริงก่อนหน้านี้ณเดชน์เองเนี่ยนะฮะก็คือไปขอขมาลาบวชนะฮะกับคุณแม่อุไรนะฮะถึงบ้านเลย
คุณแม่อุไรเป็นแม่น้องยาย่านี่ไง
น้องย่านะไปที่บ้านเลยงานติ่ง เอ็น วาย ก็โอ้โหจิ้นกันน่าดูเมื่อวานมีโอกาสไปเจอตัวย่าครับไปแซวเรื่องที่ณเดชน์มาขอขมาแม่หน่อยไม่รู้ว่าแหมปลื้มแค่ไหนอะไรยังไงนะเอออีกเรื่องหนึ่งฮะไม่รู้ว่าย่าเนี่ยจะผอมไปหรือเปล่าเพราะเนี่ยรูปนี้เห็นไหม
อ๋อรูปนี้จะดูผอมไหม
เออรูปนี้ดูผอมไปนะ แฟนๆก็เป็นห่วงไง
ไม่อาจจะแสงและเงาเปล่า
อืม ว่าผอมไปไหม
โอ้โห
แบบนี้ดูผอมมากไม่ค่อยสวย
รู้ไหมคะว่า รูปเนี้ยหนูภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
ผอม
คืออ่ามันมันไม่ได้ผอมอย่างเดียวนะคะมันมีกล้ามด้วยค่ะ
เออ
ใช่ใช่แล้วก็คือแสงมันลงพอดีแบบว่าดูแบบ เป็น lighting ที่ดีค่ะสาวๆควรจะดู
อืมแฟนคลับอ่า
ก็ตกใจว่าดู
ไม่
ผอมไปหรือเปล่าด้วยเงาด้วยแสง
ไม่เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าด้วยด้วยแสงแล้วก็ มุมกด
อื
ใช่ค่ะ
มแต่จริงๆน้ำหนักลงไหมมักลงบ้างไหมคะ
จริงเหรอคะหนูไม่นอยค่ะหนูจะไม่นอยกับคอมเมนต์นี้เด็ดขาดค่ะถ้าใครบอกว่าผอมไปใช่
น้ำหนักเราเท่าเดิมไหมคะหรือว่าเพิ่มขึ้นไหม
เออลงบ้างไหมหรือว่ายังไง
เท่าเดิมค่ะ
อืมจากเดิมประมาณเท่าไหร่คะสี่สิบ
ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย แต่ว่าเท่าเดิมค่ะเท่าเดิมแต่ว่าแค่กระชับขึ้น
อย่างตอนนี้พี่ณเดชน์ก็ไล่ขอขมา
ค่ะ
คุณแม่เออ
ค่ะ เอ่อใช่ค่ะก็ อาทิตย์ที่แล้วค่ะก็ที่มาขอขมาคุณแม่มันก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใหม่แล้วก็แปลกตาสำหรับหนูค่ะก็ดูแล้วก็ดูดูแล้วก็ซึ้งเหมือนกันโอ้โหอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ก็ดีค่ะคือพี่ณเดชน์เขาก็ช่วงนี้น่าจะขอขมาเสร็จแล้ว
เหมือนมาหาคุณแม่เราเป็นแรกเหมือนกันอะไรอย่างนี้ท่านให้ความสำคัญเออ
เอ่อ มั้งคะ
เราตื้นตันหรือว่าแบบเกมไปถึงเขาไหมคะ
หนูก็ยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ รู้ว่าพี่เขาอยากบวชมานานแล้วก็ยินดีด้วยค่ะที่ที่ที่ถึงโอกาสได้ทำแล้ว
ใช่ อ่ะ ก็ถือว่าณเดชน์กับยาย่าเนี่ยสายบุญด้วยกันทั้งคู่นะคะล่าสุดน้องย่าเพิ่งจะไปทอดกฐินกับคิมเบอรี่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็รวบรวมปัจจัยได้ถึงแปดล้าน
เงินไม่ธรรมดานะแปดล้านอยู่
แปดล้านเออ
อืมดีจัง
นะคะอ่ะขออนุโมทนาด้วย
อ่ะ